อยากได้ B1 ภาษาเยอรมัน สอบที่ไหนได้บ้าง บางคนต้องใช้ขอสัญชาติเยอรมันเอาไปเรียนต่อหรือเอาไปทำงาน B1 มีหลายประเภทค่ะ เดี๋ยวโบพามาดูพร้อมกัน ถ้าเราอยู่เยอรมัน เราสามารถสอบ B1 ได้ทุกชนิดเลยค่ะ เดินไปที่ VHS หรือโรงเรียนสอนภาษาใกล้บ้าน หรือว่าที่สถาบันเกอเทนะคะ ที่เยอรมัน เราสามารถสอบได้ทุกชนิดเลย แต่ถ้าเราอยู่เมืองไทย เราสามารถสอบข้อสอบได้แค่ชุดเดียวค่ะ ก็คือ B1 ของสถาบันเกอเท นี่คือข้อแตกต่างนะ ข้อสอบ B1 มีหลายประเภทมาก เราจะสอบข้อสอบชุดไหนขึ้นอยู่กับความต้องการของตัวเราเองค่ะ เช่น เราต้องการจะขอสัญชาติเยอรมัน เราจะสอบ B1 ชนิดไหนก็ได้ จะสอบ DTZ ก็ได้ จะสอบ B1 ของ TELC ก็ได้ จะสอบ B1 ของเกอเทที่เยอรมัน หรือว่าจะมาสอบ B1 ของที่ไทยก็ได้ ทางการของเยอรมันเขาต้องการแค่ใบรับรองว่าเราได้ B1 เราสอบผ่าน B1 แล้วนะคะ แต่ในความคิดของโบเนี่ย โบคิดว่า DTZ เป็นข้อสอบที่ง่ายที่สุดในบรรดาพวกนี้ เพราะว่า DTZ เนี่ย เนื้อหาเขาอ่ะจะมาจากการผสมผสมระหว่างระดับ A2 กับ B1 เนื้อหามันเลยจะไม่ได้ยากเท่ากับข้อสอบชุดอื่นๆนะคะ ส่วนใครที่สนใจจะติวสอบ DTZ โบแนะนำคอร์สของโบคอร์สนี้เลยค่ะ ในคอร์สนี้เราจะเอาตัวอย่างข้อสอบเก่ามาฝึกฟัง ฝึกอ่าน ฝึกเขียนจดหมายกว่า 20 ฉบับ ฝึกแต่งประโยคบรรยายรูป ฝึกแต่งประโยคในการสนทนา ทุกอย่างที่อยู่ในข้อสอบเราจะฝึกหมดเลยในคอร์สนี้นะคะ ใครสนใจติดต่อมานะ มาดู B1 ชนิดอื่นๆกันบ้างค่ะ B1 ของ TELC B1 ของ Goethe เนี่ย หลักๆแล้วเขาเอาไว้ยื่นในการเรียนต่อหรือว่าเรียนสายอาชีพนะคะ ใครจะทำ Ausbildung เนี่ย ก็คือถ้าเกิดว่าใครกะจะไปเรียนต่อ หรือว่าใครที่อยากจะไปฝึกอาชีพนะคะ ให้แนะนำติวสอบ B1 ของ TELC หรือว่าของ Goethe ไปเลยนะ โอเค และนี่คือข้อแตกต่างของข้อสอบ B1 ชนิดต่างๆ ค่ะ อย่าลืมนะ ใครสนใจจะติว DTZ ติดต่อครูมาได้นะคะ